ใช่ครับใช่
โอเคโอเคพี่อยู่ชั้นล่าง
ลงไปใต้ดินเลยด้วยแม็ก
อ๋อโอเค
กำลังกำลังวิ่งเข้าหลังลงรถกำลังวิ่งเข้าหลังลงรถมาแล้วมาแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้จนพ้นอะอุ้ย
你多少？你来啊！ยิงดิยิงดิพี่ผมเริ่มมันยืนเฉยแล้ว 挺好的挺好的อยู่ทางซ้าย โอ้ยนี่แล้ว ตีมันเลย อันนี้นี่ที่จง国人嘛啊，挺好的 เข้ามาแล้ว
ตาย
โอ้ยกำลังจะยิงเลย
ไอ้เหี้ยมันยิงพี่
เออผมนึกว่าเป็นลูกโลกพี่
สามตัวตรงนี้อ่าที่เดียวหมดเลย
มาอีกแล้ว
ไอ้ตาตาย
ตัวเดียวเลยชื่อเดิมเลย เนี่ย
หอสไน
ไอ้เหี้ย
มันดักเหรอพี่
ใช่โดนระเบิด
มันรีบเก็บกันเลยวะ
ชื่อเดิมเลยครับ ตัวเดิม
น้องอาร์มตายไป
ไอ้อาม
เกือบ จะเปิดประตูนะ
อืมเปิดเลย
สวย
ทำ quest ระเบิดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแม่งมานอน <laughs> มาดักรอเลยไอ้เหี้ยเจ้าเดิม
มาแล้วแม็ก
อยู่มุมเลยไอ้มุมสามเหลี่ยมอ่ะ ใช่ครับ เนตได้ไหม น่าจะตายแหละแม่งมุมมุมบอด ไอ้ตรงที่เป็นป้อมปืนกลหันไปทางอินเทลอะครับ มันอยู่มุมสามเหลี่ยมนั้นเลยตัวเดียวเห็นตัวเดียว โดนเหรอ มันมูฟแล้วปะ มันลงบันไดสว่างมาแล้วนะ ตัวหนึ่งเห็นแวบๆระวังนะ โอเคไม่เป็นไร ไอ้หนู สวยครับ ไม่ชัวร์นะ แต่ผมเห็นนะวิ่งข้างล่างตัวหนึ่ง วิ่งลงบันไดอ่ะ
อยู่แถว
ครับ โอ้ย โอ้ตาย เอ้ย
ตายฮะ กูกูกำลังวิ่งเข้าไปไอ้นี่นี่ ยังอยู่อ่ะพยาบาลเนี่ยมาแล้วมาแล้ว อยู่ในหลุมตัวหนึ่ง อ่า จะดักเราอยู่ข้างใน เนี่ยฝั่งเนี้ย อ้าวมึงโดนเหรอ ใกล้แล้วใช่ไหม เฮียทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ ตึกน่าจะตึกแดงว่ะเสียง
ตึกแดงใช่
กูได้ยินเสียง กูได้ยินไกลๆอ่ะเออได้ยินไกล
ไกลไกล ไกลมาก อาร์ ดี หรือเปล่าโอ้ยผมตาย
ๆฮะ
ผมตาย
ได้ยินจากฝั่งไอ้นี่ว่ะ
เสียง ปาปอ
กูแตก
แปลกๆว่ะเนี่ย
แล้วคุณคุณคุณไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยใช่ไหม
อืม
เจอเป็นปืนลูก
ทนายเก็บเสียง เหมือนมาจากโคอะไรรูแตก
รูแตกหลุมเนี่ยเลยครับตรงระหว่างก่อสร้างหนึ่งก่อสร้างสองอะ
อ๋อ ไม่เห็นว่ะหรือว่าใกล้ๆ กระจายกระจายด้วย ยาก
เอ้ย เห็นบอลวะ ไม่เห็นวะ ไม่เห็น
ปล่อย ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูเด็กเข้าไปนะ อ๋ออ๋อ กูกำลังวิ่งเข้าไป อ่ะกูวิ่งวิ่งอ้อมไปทางฝั่ง ไอ้นี่กัน มึงมึงอยู่ข้างบนใช่ไหมกระโดดอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ อ้าวโอเคโอเค ไปได้แล้วกันนะ
ผมอื้อหือ หลวยอะ ไม่ไม่หัน
มาครั้งหนึ่ง
อันนี้สแครปยิง มันแหละ โอเค
มันมันตายไหมหรือว่าไง
ไม่ตายไม่ไม่ไม่อันนี้ยิงสแคปมันยังอยู่ข้างถังน้ำมันใช่
เอาเหรอ มันเห็นเรายัง
เห็นแล้วเห็นแล้วมันเห็นผมแล้วตอนเนี้ย
ถังน้ำมัน
นี่เจ็บ โดนเม็ดหนึ่งเจ็บ โอ้ไม่ได้เอาเน็ตมา
เฮ้ย ขยับพอดีชิบหาย ไอ้ก่อสร้างหนึ่งไอ้สัส เมื่อกี้มันหยุดเหมือนว่าหยุดแบบว่าเปิดของไงไอ้สัส แต่พอยิงปุ๊บไอ้เหี้ย
โดนแถบไปนัดหนึ่งไม่ตาย อ่า เวลา ผมยิง ใช่ ตัว
กูเรียน
ใช่ดิปืนชื่อไม่ค้นเอ้ยหรือปืนพกมันหรือเปล่า
ปืนลูดอะรอดแล้ว เรียบ
ยิงแม่ง
Скупчику все программы заебем.
ไปตั้ง
กูงงว่าไอ้เหี้ยแล้ว